รักก็คือรักหลงก็คือหลงถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
ไอ้ยา
ฉลามลุ่มแม่น้ำไนล์มันเจอกูแน่
มาเลยฉลามอะ มาเลย
ดุร้ายมากเหมือนกัน โหลดอยู่ ฉลามโหลดอยู่
ฉลามโหด
มาแล้วน้องตายแดงงานนี้ ปลาดุกฟูมาแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงมอเตอร์มาไกล
มาเลยมาเลย
ส่องหน้ากูไปได้ มึงไม่เห็นกูหรอกกูแอบอยู่ในหญ้าไอ้ กูไม่ปลาตะเพียนมาแล้วน้อง
ข้างๆกันเลยไอ้
โอ้เอ้ยดักดักมันยาดักไปยาดัก
มันอยู่ เฮ้ยเอ้ยยา กูไม่ตายกูหมุนเร็วกว่าเดิม การหมุนแบบ360 องศา
สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็มาเล่น Roblox โหมดหนีฉลามนะผมฉลาม shark นั่นเองก็มาเล่นกับเพื่อนอีกแล้วนะมีประมาณ4คนฉลามก็1คนผู้รอดชีวิตก็ประมาณ3คนนะครับผมก็เล่นกันสนุกสนุกเนาะไปกันเลย
กูจะ
แซมอะ
โอ้ยคนละ 25%
อ๋อ
เคยเป็นผู้โชคดี
โอ้ย ชิปแย่แล้ว
หิวเลือด หิวเลือดจังเลยครับ
ทำไงดีเฮ้ยเราต้องไปด้วยกันเว้ยมาพวกมึง
โอ้ย
เอาเลยอะ
เรือเป็ด
ใครขับอะ
ฉลามอยู่ไหน
มาแล้วนี่ไง
โอ้โห
ไม่น้องอุ้ยไหน
อุ้ย
ไหนขอลองขยับฉลามหน่อยดิ
ก็
อุ้ยโอ้โหมันเป็นงี้เลยเหรอ
โอ
บ้าอุ้ยมันโคตรเฟี้ยวอ่ะ
้
รีโหลดกระสุนรอเลยพร้อมยิง
มันอยู่ไหนวะ
อ่าฮ่าฮ่า
ไม่รู้
โอ้ย
ตรวจทางเฮ้ยอะไรอะ
เสียงมา จริงไหมอ่ะ หายแล้ว
อ๋อ
เจอฉลามบรรยาย
เจ็ตสกีเป็นไง
มาดิมาดิ
มา
เออ
บอกเลยคันนี้ซิ่งมาก
เจอแล้ว ฉลามลุ่มแม่น้ำไนล์มันเจอกูแน่
มาเลยฉลามอะ มาเลย
ดุร้ายมากเหมือนกัน โหลดอยู่ ฉลามโหลดอยู่
ฉลามโหด
มาแล้วน้องตายแดงงานนี้กูได้ยินเสียงเครื่องยนต์กูได้ยินเสียงเครื่องยนต์
ชิบหายมันมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยแซม
โอ้ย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 ทำดีๆไอ้สัตว์
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้จังหวะนี้
โอ้ย
ผมไม่ได้มันจะยิง
เอีย
หนีก่อนหนีก่อน
อุ้ย เจตสกีเหรอเจตสกีเหรอ ก็เลยอะ โอ้ยมันยิงมันรู้
โอ้ย แซมมึงสามารถมองไปใต้น้ำได้แล้วก็ยิงอ่ะ
โอ้
ไหนวะ
ยโดนกูรอบโจมตีโดนกูรอบโจมตี
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ววะ เอ๊ะเออ
โอ้ยโอ้ย
ยิงโดนด้วยเหรอ ว่าเร็วมากว่าเร็วมากโอ้
ไปแล้ว
ไม่มาใช้ skill กู
เออสวยสวย
อุ้ยมันเร็วไปอะ
เจอ skill
โอ้ย
ว้าวดี
จังหวะนี้แหละมึงตายแน่ไอ้ชาย
โอ้ยดีโอ้
บอกเลยแทงเลยแทงเลยโอ้
โอ้ย แซมจริงป่ะแซม
ตายตายโอ้
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
นี่หลบในแนวปะการัง
ไอ้บ้ามันไปแอบเล่นบ้ามันมีเรือ8,000
โอ้ โอ้เสียงใกล้ๆเลยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยหาไม่เจอหรอก
ใต้น้ำใต้น้ำอยู่ใต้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 เรือใต้เรือ
เจอปลาดุกฟูแอบในหญ้าไอ้น้อง โอ้ยอย่างนี้เสียงเลยโอ้ยอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแซม
เฮ้ย
โอ้ยตายแน่ตายแน่
จีบ้าแม่งพูดแบบว้า
โอ้
แดกเลยแดกเลย งมอร่อยจังเลยอร่อยจังเลย
เฮ้ยอย่าเป็นฉลามบ้างอ่ะอย่าเป็นฉลามบ้างอ่ะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
เฮ้ย มึงกับกูน่าจะได้เป็นอะรอบต่อไป
ไม่มันก็กลัวไม่มันก็กลัว
ฟองน้ำฟองน้ำถ้าเราขยับมันจะหลุดออก
ไหนมันเล่นยังไงวะฉลามมันเล่นยากไหม
WASD อะไร
โอ้ย50% 50%
แล้วก็สเปซบาร์ เฮ้ย ใครกันใครจะได้เป็น
โอ้
ไอ้แซมได้เป็น
คนละคันเลยใช่ไหม
เจอ เรือชาวประมง
เจอฟิกรักเกอร์
โอ้เรือชาวประมงเรียกยำชายฝั่งเรือชาวประมงเรียกชำชายฝั่งแม่งมีฉลามโผล่มาแล้วนี่ไงนี่ไง
เจอฟินละ
ไม่ไงฉลาม
ฉลาม
ไม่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 
โอ้ยยิงก่อนเลย
เอ้ยมึงยิงเลยเหรอยิงก่อนเลยเหรอ
จริงกัน
โดนกูปืนยิงแน่
โอ้ยไอ้แซมไอ้แซมเจอแซมยิงก็สองนัดสองนัด
เฮ้ย รักก็คือรักหลงก็คือหลงถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
ไอ้ยา
อะไรไม่รู้
โอ้ยแซมมา
ไหนดิ เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยพวกมึงช่วยกูด้วย
ลาก่อนอาชีพ
ขี่เรือเดียวดายกลางสายน้ำ
เมื่อกี้กูเจอใครนี่ไงใครวะ
เพื่อนเฮ้ยมาอะไรมาอะไร
กูล่อฉลามมาให้เฟิร์สกูล่อฉลามมาให้
มันอยู่ไหนกันวะ
อยู่ตรงนี้
เย้
โอ้ย เสียงมาไปแล้ว
ไอ้กูเห็นฉลามแล้ว
ตองจีตองเวไปละเม็ดหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดห้าซิกแซกซิกแซกหลบซิกแซกหลบเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
หลบ
เฮ้ย เฟิร์สเดี๋ยวกูไปเล่า
เฮ้ยเรือน้อยคอยรักมาแล้ว
แต่ยังไงวะแต่ยังไงวะ
หลบหลบ
กดคลิกซ้าย
ปุ้งปุ้งเออ โอ้โหกระโดดข้ามหัวกระโดดข้ามหัวจุกจุกจุก
ว้า
ข้ามหัวอีกรอบกระโดดข้ามหัวอีกรอบกระโดดข้ามหัวอีกรอบ
เฮ้ย อะไรเนี่ยซากอะไรเต็มไปหมดเลย
ปึ๊บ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 
ปัญญาช่วยแล้วปัญญา
กระโดดข้ามหัวอีกรอบกระโดดข้ามหัวอีกรอบเหี้ยไอ้เปิดจุกไอ้เปิดจุกกระโดดข้ามหัวอีกรอบกระโดดข้ามหัวอีกรอบ
มาเรือดิบ ดิบ ดิบดิบดิบยิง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 
ยิงอยู่ยิงอยู่
ไอ้เปิดจุกไอ้เปิดจุก
ยิงยิงเอานี่เรือนี่หว่า <laughs> ยิงเรือ
เฟิร์สมาเร็วเฟิร์ส
ไอ้เฟิร์สขึ้นเรือเฟิร์สขึ้นเรือ
เฟิร์ส
แล้วเราจะจอดนี่จะจอดนี่
เฟิร์ส
ผมก็
<laughs>
โอ้ย
ยิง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 
โอ้ย
ยิงยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงยิงยิงเออ
เอา เรือกูเป็นไรอะ
นะ ไอ้เฟิร์สตายหาไปแล้ว
เรือกูจมปัญญามีกูอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ปัญญา ขึ้นหลังฉลามอยู่ปัญญายิงมัน
ขับเรือไปรับขับเรือไปรับขับเรือไปรับ
เร็วๆอ้
เฮ้ยเยแซมจะกัดเรือกู
ตายไปแล้ว
า
เอาเรือกูลง
เหี้ยแล้วมันเปิดให้โอกาสไอ้แซม
แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ยไอ้กูรอดกูรอดอู้กู 360 องศา มาดิมาดิมาดิ ฉลามอะไรเจอปืนกู
ตายกูจะเลือกตัวฉลามที่
เฮ้ยความเร็วได้จริงวะ
โหดที่สุดของกู
เห็นไหมมันไปแอบมาเล่นมากูบอกแล้ว
อุ้ย
ไอไปแอบเล่น
ไอชิมังไอชิมัง
โอ้โหโอ้โหขนาดแอบเล่นนะเนี่ยเก็บสามอ่ะ
โอ้ยมาแล้วล่ะ
มาแล้วนะมาแล้วนะ
เฮ้ย
เอ้ยเมตรหนึ่ง2 เมตร2 เมตร
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สมึงมองใต้น้ำมองใต้น้ำมึงมองใต้น้ำมันฉลามอยู่
โอ้ยโอ้ย
ไอ้สัสมึงดูทางมึงดูทาง
อ๋อ
โอ้ย
ออกกันแล้วดูเนี่ยแซม
งำงำ
แล้วไอ้สารเลวมึงไม่ดูทางวะ
อ้าวชนะแล้วเหรอ
เราจะไปเล่นเซิร์ฟที่มีคนนะ
โอ้
แล้วก็นั่งเรือไปด้วยกันนะเหี้ย
เอาน่าสนุกเนาะ
ลองไหมล่ะ
เราจะลองตานี้
เออเล่น ตอนนี้จบอ่ะโอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
แย่ละ
เฮ้ย
ฉลามไม่เก่งที่สุดมาแล้ว
เราไปด้วยกันสามไปด้วยกันไหม
มาเราต้องฆ่าให้ได้เว้ยใครก็ได้ขึ้นเรือกูคนหนึ่ง
เวงเวงเวงเดี๋ยวเวงมึงดูต้นทางดีๆนะทาง
มา
ฉลามไม่โหดที่สุดมาแล้วน้อง
มาขึ้นได้คนเดียว
หิวมากเลย
แซมมึงต้องไปคนเดียวนะแซม
เออเดี๋ยว
เฮ้ย
โอเค
ไอแซมเป็นดีคอยอะตัวล่อ
เออ
<laughs>
ไอ้แซมแม่งก็เป็นเวรเลย
ไอ้ปัญญาต้องตายเว้ยตอนเนี้ยไอ้ปัญญาต้องตาย
โอ้ย
เฮ้ยมันเลือกกู725อีก
อ่าใช่ใช่ไอชิบังก็เดินเลยนี่
มาเลยน้องมาเลย มาแล้วปลาฉลาม
โอ้มาแล้ว
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปลาดุกฟูมาแล้ว
ปิ้วปิ้ว
ฉลามขาว
เฮ้ยได้ยินเสียงมอเตอร์มาแต่ไกล
มาเลยมาเลย
โซน่ากู ได้ เดี๋ยวมึงไม่เห็นกูหรอกกูแอบอยู่ในหญ้าไอ้ กูไม่ปลาตะเพียนมาแล้วน้องเฮ้ยเรือใครวะ
มันกูแน่มันเอากูแน่
เฮ้ยมันเรือไอ้แซมนี่หว่าเออไม่ต้องมายุ่งเรือไอ้แซมเรือไอ้แซมทำอะไรไม่ได้
ไหนวะ แซมอยู่ไหน แซมอยู่ไหนวะ
แม่งว่าเป็นเซิง
แซมไปอยู่ไหนกูจะไปช่วย
ไปอยู่เกาะนี่
หาไม่เจอหรอก กูว่ายเวียนไอ้แซมอยู่
อยู่ไหนวะ
กูว่ายเวียนไอ้แซมอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีอะไรแทงมาเฮียแล้วรีบไป
เออจริงจริงจริง
อืม
โอ้ดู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  เฟิร์สเตรียมปืนเฟิร์สพร้อม
อืม อืมยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้ยฉลามมาแล้วน้อง
ยิงมันยิงมันยิงมัน
นี่หลบหลีก
เฮ้ยแม่งต้องกด reload นี่หว่ามันกดคลิกซ้าย reload
ไอ้เหี้ยตาที่ตุ๊บตบตีตบตี หลบกระสุนหลบกระสุน ปาเลยนะแมทริก
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
อู้อู้อู้ โอ้ยเฟิร์ส
โอ้
ไม่มี รอทาง
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละ หนีก่อนเดี๋ยว
อยู่ไหน
ตาย
กระบอกทาง
อยู่ไหนกันเอ๊ะอะไรเนี่ยอะไรอะไร
โอ้กูจูกูหมุนกูหมุนอ่ะ
เอ้ยแซมจอยแซมวันนี้
ตาย เอาไอ้แซม
ทำไมเรือไม่ไปวะ
อย่าเรือ
เรือไม่ไปอ่ะ
ป่าสวายสกายฟ้าเออมันยิงมันยิงเนี่ย
ไอ้แซมสวย
กำ
อ๋อ
ตะ
เนี่ย เนี่ยสมแต่งให้สมกับเป็นคนขี่เรือเนี่ยก็แค่เปลี่ยนหมวกใบเดียวเอง
เนี่ย
หมวกเจ้าหน้าที่ป่าไม้
<laughs> นายพราน
ไอแซมไปไล่ใครวะ
อุ้ย
เฮ้ย
ขี่เรือหาเลยอะไรวะเฮ้ยแย่
อุ้ย
ไอ้มึงนี่แหละไอ้มึงนี่แหละ
เอ้ย
ไอ้มึงนี่แหละ
เออเสียงของ
ไอ้มึงนี่แหละ
กูมีป่าไปแล้วกูมีป่าไปแล้วโอ้
เออเออ
เฮ้ยทุกคนกูรอดทุกคนกูรอด
กูไล่มึงนี่แหละกูไล่มึงนี่แหละ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
กู 360
ไล่มึงนี่แหละ
เออ
เฮ้ยดูจอกูดิ
หัวหลุดเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยปัญญาไม่หมุนหมุนหมุนนะไอ้เหี้ยเป็นปัญญารอดอยู่เลย
เออเจอกูตอนนี้กูกลายเป็นกงจักรสังหารเลยแซม
เฮ้ย พระจารอดเฉย
หมุนเรื่อยๆไอ้เหี้ยไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ย กลายเป็นแกนกลางของเรือ
แซมจับปัญญาไงวะเนี่ย
โอ้อย่างงี้ฉลามก็กินไม่ได้เลยอย่างงี้โคตรเร็วเลยดิ
มันคนอื่น
<laughs> โคตรเร็วเลย
อุ้ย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  เฮ้ยกูหมุนรอบ map เลยกูชนเรือใครไม่รู้เอาเหี้ยเรือที่
โอ้ยนี่ไง แซมเรือขวาอะมันยืนนิ่งอ่ะไปเลยเรือประมงอ่ะ
ไอ้แซมมึงเห็นไหมล่ะ
ใช่เหรอ
ขวามืออ่ะ
ขวามือมึงอะขวาละ
ขวาเออนั่นเรือประมง
เออนั่นแหละ
ไอ้เห็นป่ะมี
เลยนั่นแหละ
พุ่งเลย
คนโดนห้อยอยู่อ่ะมึงเห็นป่ะมีคนโดนห้อยอยู่อ่ะ
มันมีคนอยู่
นี่ยิงปืนเรียกยิงปืนเรียก
นี่ไงมันห้อย
นี่โดนห้อยไงห้อยมันเป็นเหยื่อฉลามไงเนี่ยแต่มันนอนนั่ง
กินมัน
อยู่
ไอ้
ไงอย่าตาย
มันดูกูได้ไงวะ
นี่ตรงนี้อีกลำตรงนี้อีกลำ
ข้างๆกันเลยไอ้
โอ้เอ้ยดัก
มันอยู่
มันยาดักกันไปยาดัก
ขวาเฮ้ยเอ้ยอย่า กูไม่ตายกูหมุนเร็วกว่าเดิม การหมุนแบบ360 องศา เร็วมากเร็วมาก
แซมแซมแซม
ไหนเรือไหนเรือไหนเรือไหน
ไอ้
เนี่ยมึงตามกูมามีเรืออยู่ตรงนี้ลำนะ
ตามปัญญาซ้ายมือซ้ายมือมึงอะ
โอเคเหลือปัญญาตัวเดียวเฮียช่างมันเถอะ
ดักมาดิดักมันมาแล้วมาแล้วเลย
มาแล้วมาแล้วล่ะ
เออ
ปีสุดท้ายดันน้อง
ไม่ทันหรอกจะหมดเวลาแล้ว
เรือไข่วะเนี่ยโอ้หมุนเร็วกว่าเดิมอีก
<laughs> ว้ายเอาละก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะหนีฉลาม
อยากไม่โคตรบอมแบบ
Shark 2นะครับผมก็มาเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวทิ้ง map ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย